ป้ายุ้ยเข้าไปในสวนแล้วก็ โชคดีมากเลยนี่ป้ายุ้ยได้ใบกุยช่ายมา เป็นกุยช่ายที่ปลูกเองไม่ได้ ฉีดสารเคมีเลย เห็นแล้วป้ายุ้ยนึกอยากเทสสูตรขนมกุยช่าย เพราะว่า ขนมชนิดนี้จริงๆอ่ะป้ายุ้ยก็ชอบกิน แต่ว่า ก็ซื้อเขากินตลอด คราวนี้เรามีต้นกุยช่ายมีใบงามๆอย่างเงี้ย เรามาเทสสูตรดีกว่า ซึ่งป้ายุ้ยลองเทสูตรแล้วป้ายุ้ยทำกุยช่ายเป็นแบบว่ากุยช่ายแป้งเปลือย เป็นกุยช่ายที่แป้งน้อยนะคะทำออกมาก็ ชิมกันในบ้านก็โอเคอยู่ ก็อยากเอามาแชร์เพื่อนๆให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วถ้าเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกป้ายุ้ยกันหน่อยนะคะ แล้วก็ มันเหมาะมากเหมาะมากสำหรับคนที่จะต้อง ควบคุมอาหาร ดูแลสุขภาพ แล้วชอบกินขนมกุยช่ายอันเนี้ยเหมาะมากเลย เพราะว่าแป้งน้อย แล้วก็เราไม่ต้องกินน้ำมันปาล์มที่เขาใช้ทอดด้วยค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ กุยช่ายที่หั่นแล้วครึ่งกิโลกรัมใส่เกลือป่นหนึ่งช้อนชา และใส่น้ำเปล่าหนึ่งช้อนเพื่อที่เวลาเราคลุก เกลือเข้ากับผักเนี่ยผักมันจะได้มีความชื้นจะได้คลุกเกลือได้ทั่วถึงง่าย เกลือเขาจะช่วยดึงน้ำน้ำกุยช่ายออกมา เวลาเราขยำมันจะขยำได้ง่าย แล้วก็ผักจะนุ่ม พอเราเคล้าเกลือเข้ากันดีแล้วเราพักเอาไว้สามชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่เรารอผักเราจะมาทำน้ำจิ้มกัน เริ่มจากเราทำน้ำเชื่อม เติมน้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทราย แปดสิบกรัม และน้ำเปล่า หกสิบ กรัม ระหว่างที่เรารอผักเราก็เอาน้ำเชื่อมเนี่ยไปตั้งไฟ คนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ให้เดือดนะคะ เพราะว่าความร้อนก็จะช่วยทำให้กลิ่นฉุนของน้ำส้มจางลงด้วย พอมันเดือดได้สักพักหนึ่งเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ และพักเอาไว้ให้เย็นนะคะ พอน้ำเชื่อมเย็นเราตวงน้ำเชื่อมมาสิบช้อน แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานตราง่วนเชียงสี่ช้อน คนให้เข้ากันดี แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนู ตำลงไปนะคะ เมื่อเราพัก ผักครบสามชั่วโมงแล้วเราก็ขยำผัก บีบเอาน้ำเขียวๆออกนะคะ เราใส่เบกกิ้งโซดาลงในผักหนึ่งช้อนชา เพื่อให้ผักเวลานึ่งเสร็จมีสีสวยแล้วก็ทำให้ใบกุยช่ายนุ่มขึ้น รสดีหนึ่งช้อนชา เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ รสดี เสร็จแล้วเราเคล้ากันให้ทั่ว แล้วเรามาเตรียมแป้งกันต่อ แป้งที่เราใช้ใช้แป้งมันสำปะหลัง เก้าสิบ กรัม และแป้งพัดโบก สี่สิบห้า กรัม อันนี้จะเป็นแป้งสาลีตราพัดโบกนะคะ จะช่วยทำให้การยึดเกาะของแป้งกับผักดีขึ้นดีกว่าใช้แป้งมันอย่างเดียว แล้วก็ช่วยทำให้นุ่มขึ้นด้วยค่ะ แป้งเป็นแป้งคนละชนิดกัน คุณสมบัติต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาแป้งสองอย่างอะมาผสมให้เข้ากันแล้วก็ร่อน เราร่อนอะเพื่อต้องการให้แป้งมันเข้ากันได้ดีแค่นั้นนะคะ เรามาเตรียมซึ้งที่เราจะวางขนมที่ปั้นแล้วเราเอาใบตองนะคะ ทำความสะอาดแล้วเราก็วาง วางทาบไปในพื้นซึ้งให้ทั่ว เราสามารถปิดรูได้หมด และไม่ต้องกรีดใบตองเพราะว่าความร้อนน่ะผ่าน ผ่านใบตองได้อย่างง่ายดาย คราวนี้เราเอาน้ำมันน่ะ น้ำมันพืชทาพื้นใบตองนะคะ เวลาเรานึ่งขนม ขนมจะได้ไม่ติดใบตองค่ะ เราจะปั้นขนม เราจะแบ่งผักออกมาเพื่อคลุกกับแป้ง พอประมาณ เพราะว่าถ้าเราคลุกไปทั้งหมดเลยเนี่ย ถ้าเราทำไม่ทันตัวผักมันมีความชื้น มันก็จะทำให้แป้งแฉะได้ คราวนี้เราก็ลองตักแป้งมาแล้วก็ลองเคล้าดูนะคะ ลองตักมาดูน้อยๆก่อนแล้วเราเคล้าอ่ะ อยากให้ใช้มือเปล่า เพราะว่าพอเราใช้มือเปล่าเราจะรู้เลยว่ามันมีผักตรงไหนที่มันเกาะกันเป็นก้อนหนาๆ หรือว่าแป้งตรงไหนมันยังไม่ทั่วใบผัก เราใช้มือเราจะรู้เลย แล้วเราก็เคล้าเบาๆ เคล้าให้ เคล้าให้แป้งมันเกาะใบกุยช่ายเกาะเป็นลักษณะที่เป็นฝุ่นนะคะ แล้วเราก็จะสังเกตว่าแป้งส่วนที่เหลือให้มันน้อยที่สุด เราก็จะได้กุยช่ายที่มันแป้งบางมากๆเลย ดูวิธีเคล้าแป้งชัดๆอีกทีนึง เวลาเราเคล้าเนี่ยเราเอาแค่ให้แป้งอ่ะเกาะผักเป็นลักษณะฝุ่นๆอย่างนี้ก็พอนะคะ เราจะได้แป้งที่บาง เราเอาผักใส่อุ้งมือ แล้วเราก็เอาอีกมือนึงเนี่ยประกบนะคะ ประกบแล้วก็กดเบาๆให้มันเป็นทรงกลม เบาๆ เพราะว่าถ้าเรากดแรงอ่ะ น้ำผักมันจะออกแป้งมันจะละลายแล้วมันจะยึดกันไม่อยู่ มันจะต้องเพิ่มแป้งลงไปอีก เวลาเรานึ่งมันจะกินแป้งเยอะ นะคะ ดูชัดๆอีกทีนึง ขนาดลูกเนี่ยเรากะเองได้แต่ขนาดเนี้ยลูกค่อนข้างใหญ่อยู่ คือมันเต็มกำมือเลย อันนี้นะคะเนี่ย เนี่ยเรากดเบาๆ กดเบาๆให้บังคับให้เป็นทรงกลมอย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าแป้งที่เกาะก็ยังไม่ละลาย นี่นะคะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาไปเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ สังเกตดูนะว่าไอ้น้ำนะที่มันพุ่งออกมาเนี่ยมันเดือดแรง แต่เราจะนึ่งด้วยไฟ ไอ้น้ำที่เดือดจัดเราลดให้เป็นไฟ ค่อนไปทางอ่อน เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟร้อนจัดน่ะ มันจะทำให้ตัวขนม แตกง่าย เพราะว่าตัวขนมอ่ะมันมีแป้งยึดเกาะปริมาณนิดเดียว น่ะ เห็นจะเห็นว่าไอ้น้ำมันแรง คราวนี้เดี๋ยวเราจะเบา เบาไอ้น้ำลงสังเกตการปุดของน้ำ เราจะให้มันเดือด เดือดไม่แรง แล้วเดี๋ยวเราก็จะนึ่ง เราจะนึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาที เพราะว่าอันนี้ลูกใหญ่หน่อย ก็จะนึ่งสัก สิบห้า นาที ครบ สิบห้า นาทีมาลุ้นกัน อ่า ไม่แตกเลยสวยงามมากเลยค่ะ ตอนที่ขนมร้อนจัดเราเอาน้ำมันพืชทาผิวขนมเพื่อให้ขนมไม่ติดกันแล้วก็ ให้ผิวขนมยังมีความชุ่มชื้นด้วยค่ะ ดูทรงของขนม เห็นนะว่ามันเป็นทรงแข็งแรงไม่แตกง่าย อันนี้ถ้าเราเป็นแป้งมันอย่างเดียวมันจะไม่เกาะกันแข็งแรงอย่างนี้ มันจะไม่เป็นทรง มันจะไม่เป็นทรงสวยอย่างนี้ มันจะแบะๆนะคะ แต่ถ้าเราเพิ่มแป้งมันเข้าไปอีกอ่ะ ป้ายุ้ยลองทำแล้วมัน มันกระด้างมันแข็ง ป้ายุ้ยเลยเติมแป้งพัดโบก แป้งสาลีพัดโบกไป เพราะว่าแป้งตัวนั้นทำให้ นุ่มแล้วก็กินแล้วเหมือนไม่เจอเนื้อแป้งด้วย คือเหมือนมันกินแล้วมันเบา ใส่ลงไปแล้วก็คือ มันสามารถยึดเกาะทรงขนมได้ดี จะเห็นนะว่าผักเยอะมาก ผักเยอะมากจริงๆ อันนี้เรากินกับน้ำจิ้มได้เลยนะคะ แต่ป้ายุ้ยไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำกระเทียมเจียวให้นะคะ ไปทำกันเอง แล้วก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ